สวัสดีครับ ฟุตบอล AFCU17 เอเชียนคัพ 2026 รอบคัดเลือกกรุ๊ป A นัดที่ 2 บังกลาเทศชนะบรูไน 8-0 บาห์เรนชนะศรีลังกา 2-1 สาธารณรัฐประชาชนจีน ชนะติมอร์เลสเต้ 14-0 กรุ๊ป A นัดที่ 2 จ่าฝูงเป็นของสาธารณรัฐประชาชนจีนมี 6 คะแนน ที่ 2 เป็นบังกลาเทศมี 6 คะแนน ที่ 3 เป็นบาห์เรนมี 3 คะแนน ที่ 4 เป็นศรีลังกามี 3 คะแนน กรุ๊ป A นัดที่ 3 วันพุธที่ 26 พฤศจิกายนบ่าย 3 โมง บังกลาเทศพบศรีลังกา 4 โมงตรง ติมอร์เลสเต้พบบาห์เรน 2 ทุ่ม 35 นาที สาธารณรัฐประชาชนจีนพบบรูไน นัดที่ 4 วันศุกร์ที่ 28 พฤศจิกายนบ่าย 3 โมง บรูไนพบติมอร์เลสเต้ 4 โมงตรง บังกลาเทศพบบาห์เรน 2 ทุ่ม 35 นาที ศรีลังกาพบสาธารณรัฐประชาชนจีน นัดที่ 5 วันอาทิตย์ที่ 30 พฤศจิกายนบ่าย 3 โมง บาห์เรนพบบรูไน 4 โมงตรง ติมอร์เลสเต้พบบังกลาเทศ 2 ทุ่ม 35 นาที สาธารณรัฐประชาชนจีนพบบังกลาเทศ กรุ๊ปบีนัดที่ 2 เยเมนชนะกวม 10-0 ลาวชนะกัมพูชา 5-1 คีร์กิสถานพ่ายปากีสถาน 1-3 กรุ๊ปบีนัดที่ 2 จ่าฝูงเป็นของลาวมี 6 คะแนน ที่ 2 เป็นเยเมนมี 6 คะแนน ที่ 3 เป็นปากีสถานมี 6 คะแนน กรุ๊ปบีนัดที่ 3 วันพุธที่ 26 พฤศจิกายน 4 โมงตรง ปากีสถานพบลาว เยเมนพบกัมพูชา 2 ทุ่ม กวมพบคีร์กิสถาน นัดที่ 4 วันศุกร์ที่ 28 พฤศจิกายน 4 โมงตรง กัมพูชาพบกวม ปากีสถานพบเยเมน 2 ทุ่ม ลาวพบคีร์กิสถาน นัดที่ 5 วันอาทิตย์ที่ 30 พฤศจิกายน 4 โมงตรง กวมพบปากีสถาน คีร์กิสถานพบกัมพูชา 2 ทุ่ม เยเมนพบลาว กรุ๊ป C นัดที่ 2 มาเลเซียชนะฮ่องกง 1-0 สิงคโปร์เสมอมาเก๊า 1-1 เวียดนามชนะนอร์เทิร์นมาริอานาไอแลนด์ 14-0 กรุ๊ป C นัดที่ 2 จ่าฝูงเป็นของเวียดนามมี 6 คะแนน ที่ 2 เป็นมาเลเซียมี 6 คะแนน ที่ 3 เป็นฮ่องกงมี 3 คะแนน ที่ 4 เป็นมาเก๊ามี 1 คะแนน กรุ๊ป C นัดที่ 3 วันพุธที่ 26 พฤศจิกายน 4 โมงตรง นอร์เทิร์นมาริอานาไอแลนด์พบสิงคโปร์ ทุ่มตรง เวียดนามพบฮ่องกง มาเก๊าพบมาเลเซีย นัดที่ 4 วันศุกร์ที่ 28 พฤศจิกายน 4 โมงตรง มาเลเซียพบสิงคโปร์ ทุ่มตรง มาเก๊าพบเวียดนาม ฮ่องกงพบนอร์เทิร์นมาริอานาไอแลนด์ นัดที่ 5 วันอาทิตย์ที่ 30 พฤศจิกายน 4 โมงตรง นอร์เทิร์นมาริอานาไอแลนด์พบมาเก๊า ทุ่มตรง เวียดนามพบมาเลเซีย สิงคโปร์พบฮ่องกง กรุ๊ปดีนัดที่ 2 ไต้หวันพ่ายอิหร่าน 0-4 เลบานอนเสมอปาเลสไตน์ 1-1 กรุ๊ปดีนัดที่ 2 จ่าฝูงเป็นของอิหร่านมี 3 คะแนน ที่ 2 เป็นปาเลสไตน์มี 2 คะแนน ที่ 3 เป็นเลบานอนมี 2 คะแนน กรุ๊ปดีนัดที่ 3 วันพุธที่ 26 พฤศจิกายน 6 โมงเย็น อิหร่านพบเลบานอน 3 ทุ่ม อินเดียพบไต้หวัน วันศุกร์ที่ 28 พฤศจิกายน 6 โมงเย็น ปาเลสไตน์พบอิหร่าน 3 ทุ่ม อินเดียพบเลบานอน วันอาทิตย์ที่ 30 พฤศจิกายน 6 โมงเย็น ไต้หวันพบปาเลสไตน์ 3 ทุ่ม อิหร่านพบอินเดีย กรุ๊ปอีนัดที่ 2 จอร์แดนพ่ายออสเตรเลีย 0-1 ภูฏานเสมอฟิลิปปินส์ 0 กรุ๊ป E นัดที่ 2 จ่าฝูงเป็นของออสเตรเลียมี 3 คะแนน ที่ 2 เป็นจอร์แดนมี 3 คะแนน ที่ 3 เป็นอิรักมี 3 คะแนน กรุ๊ป E นัดที่ 3 วันพุธที่ 26 พฤศจิกายนทุ่มตรง อิรักพบจอร์แดน 4 ทุ่ม ออสเตรเลียพบภูฏาน วันศุกร์ที่ 28 พฤศจิกายนทุ่มตรง ฟิลิปปินส์พบออสเตรเลีย 4 ทุ่ม อิรักพบภูฏาน วันอาทิตย์ที่ 30 พฤศจิกายนทุ่มตรง จอร์แดนพบฟิลิปปินส์ 4 ทุ่ม ออสเตรเลียพบอิรัก กรุ๊ป F นัดที่ 2 มัลดีฟพ่ายเติร์กเมนิสถาน 0-6 มองโกเลียพ่ายทีมชาติไทย 0-4 กรุ๊ป F นัดที่ 2 จ่าฝูงเป็นของทีมชาติไทยมี 3 คะแนน ที่ 2 เป็นคูเวตมี 3 คะแนน ที่ 3 เป็นเติร์กเมนิสถานมี 3 คะแนน ที่ 4 เป็นมองโกเลียมี 3 คะแนน กรุ๊ป F นัดที่ 3 วันพุธที่ 26 พฤศจิกายนบ่าย 3 ครึ่ง คูเวตพบมองโกเลีย ทุ่มครึ่ง ทีมชาติไทยพบมัลดีฟ วันศุกร์ที่ 28 พฤศจิกายนบ่าย 3 ครึ่ง คูเวตพบมัลดีฟ ทุ่มครึ่ง เติร์กเมนิสถานพบทีมชาติไทย วันอาทิตย์ที่ 30 พฤศจิกายนบ่าย 3 ครึ่ง มองโกเลียพบเติร์กเมนิสถาน ทุ่มครึ่ง ทีมชาติไทยพบคูเวต กรุ๊ป G นัดที่ 2 เนปาลพ่ายเมียนมา 0-4 ซีเรียพ่ายโอมาน 1-3 กรุ๊ป G นัดที่ 2 จ่าฝูงเป็นของเมียนมามี 6 คะแนน ที่ 2 เป็นโอมานมี 3 คะแนน ที่ 3 เป็นซีเรียมี 3 คะแนน กรุ๊ป G นัดที่ 3 วันพุธที่ 26 พฤศจิกายน 4 โมงครึ่ง โอมานพบเนปาล ทุ่มครึ่ง อัฟกานิสถานพบซีเรีย วันศุกร์ที่ 28 พฤศจิกายน 4 โมงครึ่ง เมียนมาพบโอมาน ทุ่มครึ่ง อัฟกานิสถานพบเนปาล วันอาทิตย์ที่ 30 พฤศจิกายน 4 โมงครึ่ง ซีเรียพบเมียนมา ทุ่มครึ่ง โอมานพบอัฟกานิสถาน ขอบพระคุณที่รับชม กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดมินด้วยนะครับ